มือที่ไขว้และสายเลือดที่ไม่สมควร การอวยพรยังคงถูกสืบทอดต่อหลังจากที่ยาโคบได้พบโยเซฟอีกครั้งในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขา เขาก็เรียกให้โยเซฟพาบุตรทั้งสองคือมนัสเสและเอฟราอิมมาพบ เด็กสองคนนี้เกิดในอียิปต์เป็นลูกของยาโคบกับหญิงอียิปต์ชื่ออาเสนัท แต่ยาโคบกลับกล่าวว่า ลูกทั้งสองของเจ้าจะเป็นของเราราวกับเป็นลูกของเรา นั่นหมายความว่าเขารับเด็กน้อยสองคนนี้เข้าเป็นลูกบุญธรรม ไม่ใช่เพียงเพื่อความรักเท่านั้น แต่เพื่อให้พวกเขาได้รับมรดกฝ่ายพระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่สะท้อนหัวใจของพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง พระเจ้ามักเลือกให้เกียรติคนที่ไม่มีใครคาดคิด และยกคนที่ไม่ได้อยู่ในลำดับธรรมดาให้มีส่วนในพระสัญญา มนัสเสเป็นบุตรหัวปี เอฟราอิมเป็นคนน้อง ตามธรรมเนียมคนพี่ควรได้รับพรหลัก และโยเซฟก็จัดตำแหน่งบุตรทั้งสองไว้ตามนั้น แต่ยาโคบทำในสิ่งที่เหนือคาด เขาไขว้มือ เอื้อมมือขวาไปอวยพรน้อง และวางมือซ้ายไว้บนพี่ โยเซฟพยายามจะแก้ เขาไม่เข้าใจ เพราะนี่ไม่ใช่ลำดับที่ถูกต้อง แต่ยาโคบตอบว่า เรารู้ ลูกเอ๋ย เรารู้ เหมือนเสียงของพระเจ้าในวันหนึ่งที่จะบอกกับเราเช่นกัน เมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า หรือไม่ได้อยู่ในลำดับที่คู่ควร พระองค์อาจกำลังบอกว่า เราเห็นสิ่งที่โลกไม่เห็น เรารู้ว่าทำไมเราถึงเลือกเจ้า เพราะสายพระเนตรของพระองค์ไม่มองผ่านระบบ แต่มองผ่านพระประสงค์ นี่คือมือที่ไขว้ ไม่เป็นไปตามคาด แต่เป็นไปตามพระคุณ เอฟราอิมผู้เป็นน้องกลับได้รับพรเหนือมนัสเสผู้เป็นพี่ เพราะพระเจ้าทรงเลือกไม่ใช่จากความเหมาะสม แต่จากความตั้งใจ และเมื่อยาโคบกล่าวคำอวยพร เขาเอ่ยถึงพระเจ้าไม่ใช่ในฐานะผู้อยู่ไกลโพ้น แต่เป็นดังพระเจ้าผู้ทรงเลี้ยงดูเขาตลอดชีวิต พระเจ้าผู้ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันนี้ นี่คือถ้อยคำของชายชราคนหนึ่งที่เคยผ่านการหลอกลวง เคยหนี เคยสู้ เคยเจ็บ เคยแพ้ เคยร้องไห้มาไม่น้อย แต่วันนี้เขาไม่พูดถึงความผิดพลาดเหล่านั้น เขาเห็นเพียงความสัตย์ซื่อของพระเจ้า และเขาอวยพรหลานของเขา ด้วยความเข้าใจในพระทัยของพระองค์ ไม่ใช่แค่ให้พร แต่เป็นการส่งต่อพระสัญญาจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ในโลกที่ทุกอย่างดูเป็นระบบ มีลำดับ มีตำแหน่ง พระเจ้าไขว้มือของพระองค์ลงมาเหนือเราเพื่อบอกว่า เรารู้ว่าเจ้าไม่ใช่คนโปรดของโลก แต่เจ้าเป็นคนโปรดของเรา นั่นคือพระคุณ และนั่นคือการอวยพรที่แท้จริง